ค่ะมาต่อที่ข่าวต่อไปค่ะถัดจากพิจิตรมาที่เมืองปากน้ำโพของเราค่ะคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครสวรรค์นะคะปรับมาตรการควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะเริ่มวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ค่ะ นายศิริราช ชมอุปการผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานจัดประชุมกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครสวรรค์เพื่อเตรียมสถานการณ์โรคติดต่อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะจังหวัดนครสวรรค์และพิจารณามาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
โดยได้มีการสรุปมาตรการในการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ในเบื้องต้นค่ะจำแนกออกเป็น หก ข้อด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังข้อแรกกันก่อนค่ะ ข้อที่หนึ่ง ผู้ใดเดินทางมาจากจังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงและควบคุมเข้ม มาในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ต้องรายงานตัวต่อเจ้าพนักงาน และต้องกักตัวเองอยู่ในเคหสถาน หรือที่พำนักจนกว่าจะเดินทางออกจากจังหวัดนครสวรรค์ หรือจนกว่าจะพ้นกำหนด สิบสี่ วัน นับตั้งแต่วันที่เดินทางมาถึงจังหวัดนครสวรรค์ ข้อที่สองค่ะคุณผู้ชม ผู้ใดเดินทางจากจังหวัดอื่นที่ไม่ใช่พื้นที่ควบคุมสูงและเข้มงวด หรือบุคคลที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว กรณีเข้ามาในจังหวัดนครสวรรค์ให้รายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่เพื่อดำเนินการคัดกรองเฝ้าระวังและจัดทำฐานข้อมูลของผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่ดังกล่าว สาม ค่ะ นั่นก็คือข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ พนักงานของรัฐ พนักงานส่วนท้องถิ่น ตลอดจนบุคลากรหน่วยงานภาครัฐ ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ หากท่านมีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางไปยังจังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงหรือเข้มงวด ให้ทำหนังสือชี้แจงด้วย
ค่ะข้อสี่นะคะห้ามจัดกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มของบุคคลที่มีจำนวนรวมกันมากกว่า สองร้อย คนค่ะ ข้อห้านะคะห้ามจัดกิจกรรมทางสังคมลักษณะที่มีการจัดงานเลี้ยงงานสังสรรค์หรืองานรื่นเริงทุกรูปแบบค่ะหรือรวมวงดื่มสุรานะคะดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มีคนรวมตัวกันเป็นจำนวนมากตั้งแต่ สิบ คนขึ้นไปค่ะและข้อหกนะคะต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าเมื่ออยู่นอกเคหสถานหรือเมื่ออยู่ในที่สาธารณะค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีมาตรการควบคุมแบบบูรณาการให้จังหวัดนครสวรรค์สำหรับสถานที่กิจกรรมเพื่อให้สามารถเปิดดำเนินการได้ภายใต้เงื่อนไขเงื่อนเวลาการจัดระบบระเบียบรวมทั้งมาตรการป้องกันโรคที่ทางราชการได้กำหนดไว้ซึ่งรายละเอียดต่างๆนั้นจังหวัดนครสวรรค์จะได้ทำประกาศออกคำสั่งต่อไปทั้งนี้จะมีผลบังคับใช้ในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ค่ะ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ค่ะไม่ว่าจะมาในพื้นที่ไหนนะคะจะไม่ว่าจะเป็นสีแดงหรือสูงสุดหรือว่าจะเป็นสีส้มนะคะก็ต้องรายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่เนาะคุณเนาะเพราะว่าเพื่อเป็นการในดูแลในเรื่องของโควิดด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ